สวัสดีนะครับสมาชิก สวัสดีนะครับสมาชิก แฟนเพจ เรียนภาษาเยอรมันด้วยวิดีโอนะครับทุกท่านแล้วก็ ทุกท่านที่กำลังชมวิดีโอเรียนภาษาเยอรมันอยู่นะครับก็อยากจะนำเสนอ วันนี้นะครับอยากจะนำเสนอในเรื่องราวของเด็กชายจากเม็กซิโกคนหนึ่งที่ชื่อว่ายูคารีนะครับซึ่งเสียงชื่ออาจจะออกเสียงไม่ถูกเหมือนชื่อของเขาจริงๆนะครับซึ่งตรงนี้ คนที่รู้จากภาษาของเม็กซิโกก็อาจจะสามารถออกเสียงคำคำนี้ได้ดีนะครับผมขอพูดธรรมดาแล้วกัน ยูคารีครับ aus Mexiko ก็คือยูคารีมาจาก เม็กซิโกนะครับ Der 10-jährige Yukari wohnt mit seinen Eltern und seiner sechsjährigen Schwester in Mexiko-Stadt. Seine Vorfahren waren Purépecha-Indianer. In ihrer Sprache bedeutet sein Name großer Weiser. Yukari besucht eine große Privatschule im Stadtzentrum. ก็คือนะครับยูคารีมาจากเม็กซิโก Der 10-jährige Yukari wohnt mit seinen Eltern ก็คือยูคารีเด็กชายวัย10 ขวบนะครับอาศัยหรือพักอยู่กับ พ่อแม่นะครับ Eltern ก็คือพ่อแม่ของเขานะครับ und seine sechsjährigen Schwester และก็ Schwester คือน้องสาวนะครับเพราะว่ารู้ได้ยังไงว่าเป็นน้องสาวก็ sechsjährigen 6 ขวบครับน้องสาววัย6 ขวบด้วยอีกคนหนึ่ง in Mexiko-Stadt อยู่ในเมืองเม็กซิโกนะครับ Seine Vorfahren waren Purépecha Indianer ก็คือบรรพบุรุษนะครับแหมแปลซะดูเหมือนหนังโบราณเนาะแต่ว่าก็ใช้คำนี้แหละครับเหมาะก็คือรุ่นปู่ย่าตายายของเขานะครับ เคยอยู่ใน เขาเรียกอะไรอะชนเผ่าเดียนาชนเผ่าหนึ่งที่ ในภาษาเขาคือ Purépecha นะครับซึ่งตัวนี้ก็ต้องขออภัยเหมือนกันเสียงอาจจะไม่ถูกต้องเพราะมันเป็นคำเฉพาะนะครับ In ihrer Sprache bedeutet sein Name große Weiser ในภาษาของเขาเนี่ยนะครับของ น้องที่ชื่อว่ายูคารีเนี่ยนะครับในภาษาของเขา ชื่อของเขามีความหมายนะครับ bedeutet ก็คือหมายถึงมีความหมายว่า großer Weiser Weiser ก็เป็นสติปัญญาครับ สติปัญญาที่ใหญ่ก็คือเป็นคนฉลาดมาก มีสติปัญญาสูงประมาณนี้นะครับ ชื่อของเขาที่ชื่อว่ายูคารีนะครับ Yukari besucht eine große Privatschule im Stadtzentrum ก็คือน้องยูคารีนะครับ เขาก็เข้าโรงเรียนขนาดใหญ่เลยแหละ เป็นโรงเรียน Privatschule คือโรงเรียนเอกชนนะครับ ไม่ใช่ของรัฐบาล น่าจะเป็นคนพอมีกระตังเนาะ เพราะว่าสามารถเรียนในโรงเรียนขนาดใหญ่ของเอกชนได้ Im Stadtzentrum ก็คือโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียน คล้ายๆเป็นโรงเรียนหลักโรงเรียนในกลางเมืองเลยนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันในคลิปต่อๆไปอย่าลืม แชร์ส่งต่อๆไปให้กับคนอื่นๆที่กำลังสนใจเรียนนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ